อ่าก็ฝากไว้นิดนึงขอให้ทุกคนนะ
ก็ ค่ะ
ฝึกฝนเพื่อตนเองนะไม่ว่าโลกเนี่ยมันจะหวั่นไหวเปลี่ยนแปลง เป็นไปยังไงก็ตาม มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก ที่มันจะต้องมีการปรุงแต่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวเองมันอยู่เรื่อยๆจะเปลี่ยนแปลงเรื่องดีก็ตามไม่ดีก็ตามแต่ทำให้จิตใจเรามั่นคงอย่าไปหวั่นไหวอย่าไปเปลี่ยนแปลงตามเหตุการณ์สิ่งเหล่านั้นต่างๆนะ เราจะได้เป็นผู้ที่ยืนอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนของโลกใบนี้ได้ได้แน่นอน นะฉันมีที่ยืนอย่างแน่นอนแล้วล่ะไม่เป็นไปตามมันแล้วล่ะนะอนุโมทนาทุกๆคนเด้อ